สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐค่ะ วันนี้อยู่กับแจ๊กกะลีนและก็เชอรี่ค่ะ
ค่ะ
แม่แม่พี่ๆค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ พี่ไผ่พงศธรแล้วก็พี่ต่ายอรทัยจะมาร้องเพลงให้เราฟังนะคะ รอติดตามได้เลย แต่ว่าข่าวร้อนวันนี้เชอรี่
ข่าวร้อนวันนี้ต้องบอกว่าเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญเพราะว่าไปเคาะประตูหน้าบ้าน
โอ้
บุกจับคุณนานาถึงหน้าประตูตั้งแต่ช่วงเช้าคุณผู้ชมค่ะนานาไรบีนาถูกตำรวจบุกจับเช้าวันนี้เรื่องนี้เป็นข่าวฮือฮาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนักข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราตื่นมาปุ๊บเด้งตัวไปตามข่าวทันทีค่ะแล้วก็เชื่อเลยว่าคุณผู้ชมอยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยเรื่องมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงนี่คือข้อหาฉ้อโกงค่ะแล้วก็พรก.การกู้ยืมเงินอันเป็นการฉ้อโกงประชาชนเหตุก็มาจากนี่แหละเรื่องของการติดหนี้จากกลุ่มเพื่อนจนมีผู้เสียหายเนี่ยหลายคนเลยทีเดียวตามข่าวที่ออกมาก่อนหน้านี้ค่ะยอดเงินใช่ไหมสูงไปถึง400ล้านบาทแต่ว่าการถูกบุกจับครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นเพราะว่ามีผู้เสียหายหลายคนมาแจ้งความเอาผิดกับกองบังคับการการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะ
อืม อืม
ผู้เสียหายล่าสุดเนี่ยที่ฟังจากทางตำรวจท่านแถลงเมื่อเช้าเนี่ย
ค่ะ เออ
17 รายด้วยกัน
เออ
คือมันมาจากอะไรมาจากการโดนไปชักชวนการลงทุนทำธุรกิจหลายประเภทค่ะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อบุคคลชวนมาเทรดหุ้นชวนมาขายหุ้นทำธุรกิจกีฬาทำธุรกิจร้านอาหารและที่สำคัญนอกจากจะเป็นเพื่อนในแก๊งนางฟ้าแล้วเนี่ยเห็นว่ามีการชวนผู้ปกครองที่โรงเรียนลูกเนี่ย
อืม ค่ะ โอ้
มาร่วมลงทุนด้วย
อ้าว
โดยใช้ความน่าเชื่อถือจากการเป็นบุคคลสาธารณะนี่แหละค่ะแล้วก็ไปแอบอ้างบุคคลอื่นเพิ่มเติมอีกด้วยคราวนี้เมื่อเช้าคุณผู้ชมตำรวจบุกเข้าไปจับคุณนานาที่บ้านพักส่วนตัวย่านพระโขนง
อืม
ตามรายงานตั้งแต่ช่วงเช้าเนี่ยภาพบรรยากาศตามนี้เลย
นี่ไง อืม
คุณนานาเขาก็ออกมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยตัวเองนะคะและนี่ก็คือภาพนาทีที่คุณนานาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวค่ะมาถึงกองบัญชาการสอบสวนกลางด้วยคลุมผ้าห่มมาทั้งตัวใส่หมวกเดินก้มหน้า
เออนี่ไง ภาพ
ไม่ได้มีการสื่อสารกับสื่อมวลชนที่มารอทำข่าวนะนักข่าวหลายคนตะโกนถามว่าพี่อยากจะขอโทษเพื่อนหรือเปล่าอ่ะไปฟังกันหน่อยค่ะ
อืม เออ
เนี่ยค่ะนักข่าวก็มีการตะโกนถามนะบอกว่าคุณนานาอยากจะมีการขอโทษเพื่อนไหมคะเธอไม่ได้ตอบอะไรนะคุณผู้ชมก็รีบเดินเข้าตึกไปเลย
อืม ก้มหน้าเลยอะอืม
หลังจากนั้นค่ะเจ้าหน้าที่ก็พาตัวคุณนานาเข้าไปในอาคารเพื่อจะทำการสอบสวนต่อไป
อืม
โดยทนายความส่วนตัวมีการแจ้งมาว่านะคะมีการเตรียมหลักทรัพย์จำนวน 500,000 บาทค่ะสำหรับการประกันตัวแต่ว่าหลังจากนี้จะมีผลยังไงเดี๋ยวก็รอผลการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
อืม
ยอดหนี้เนี่ยนะอัปเดตนะตามข่าวลือเนี่ยมัน
ค่ะ ที่ตำรวจเขาแถลง
400 แต่ว่าตำรวจเนี่ยแถลงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาบอกเลยว่าไม่ถึง400ยอดหนี้เนี่ย
อืม
195 ล้านบาทค่ะ
คุณผู้ชมนะคะเดี๋ยวให้ดูความอัปเดตทางฝั่งของทนายละกันนะคะนี่คือภาพของทนายสายหยุดเพ่งบุญชูนะคะเป็นทนายความของคุณเวนานาค่ะเป็นภาพคู่นะคะคุณนานาหน้ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยแหละค่ะพร้อมโพสต์ภาพจดหมายเขียนระบุนะคุณผู้ชมเป็นลายมือแบบนี้เลยบอกว่าระบุวันที่1ธันวาคม
ค่ะ
2518คุณผู้ชมดูตามหน้าจอนะคะในจดหมายเนี่ยทนายสายหยุดระบุชัดนะคะว่าพร้อมพาตัวเวนานาเข้าพบพนักงานสอบสวนเพื่อเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายโดยทางเจ้าหน้าที่นะคะจะได้ไม่ต้องมีการออกหมายเรียกและออกหมายจับค่ะซึ่งในแคปชั่นนะคุณผู้ชมนะคะยังระบุด้วยว่าผมก็ไม่อยากให้ตำรวจปอสกก4ต้องเหนื่อยไปขอออกหมายค้นและขอออกหมายจับพวกเขาเข้ามอบตัว
ค่ะ
ไปนั่งรออยู่ตั้งนานก็ไม่ยอมมารับมอบตัวนะคะเพราะว่าข้อหาตามหมายจับเนี่ยเป็นพรกกู้ยืมเงินอันเป็นฉ้อโกงประชาชนโทษจำคุก 5-10 ปีค่ะสรุปก็คือว่าทนายเนี่ยพาคุณนานาไปพบเจ้าหน้าที่ก่อนแล้วนะคะก่อนจะถูกจับกุมเนี่ยค่ะแต่ก็ไม่มีเจ้าหน้าที่รับตัวแต่ว่าตรงนี้ทางตำรวจเขาก็ชี้แจงนะคะว่าไอ้ที่คุณนานาไปวันจันทร์มันดูคุณผู้ชมดูภาพมันดึกแล้วมันนอกราชการนะคะแล้วก็ในห้วงเวลานั้นเนี่ยคือยังไม่มีการออกหมายเป็นการรวบรวมข้อมูลอยู่ไม่มีหมายจับหมายเรียกตัวค่ะดังนั้นตำรวจก็เลยไม่ได้รับการมอบตัวตรงนี้นะคะไม่ได้ควบคุมตัวตรงนี้นะคะก็เอาเป็นว่าเข้าใจตรงนี้กันเนาะ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกด้วยนะคุณผู้ชมว่าหนี้สินก้อนนี้ของคุณนานาไรบีนาเนี่ยทำให้วงการบันเทิงเนี่ยมันร้อนส่งท้ายปีจริงๆเพราะอะไรนอกจากศิลปินชื่อดังจะมีหนี้สินที่สูงขนาดนี้แล้วหลักร้อยล้านคุณผู้ชมผู้เสียหายส่วนหนึ่งเป็นกลุ่มเพื่อนสนิทของเธออีกด้วยด้วยความสัมพันธ์ของแก๊งเพื่อนดารานะคบกันมาเนี่ยตั้ง30 ปีกว่าแล้วก็ได้ฉายากันมาว่าเป็นเพื่อนสาวแก๊งนางฟ้า
ค่ะ
แน่นอนว่าเหมือนแก๊งแตกแก๊งระส่ำทันทีหลายคนก็บอกว่าไปต่อกันไม่ไหวอ่ะตัดเพื่อนออกสื่อกันเลยก็มีนางเอกชื่อดังอย่างเจนนี่เทียนโพสุวรรณค่ะเปิดใจทั้งน้ำตาในรายการเรียลิตี้ที่เธอร่วมงานอยู่นะคะบอกว่าประสบการณ์นี้ทำให้เธอช็อกล้มทั้งยืนเนี่ยเธอเล่าไปแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยเจนนี่เนี่ยนะเสียเงินให้กับเรื่องราวครั้งนี้ประมาณ 3-5 ล้านบาทค่ะที่เอาไปให้เพื่อนนำไปลงทุนทำร้านอาหารตามที่เพื่อนแจ้งไว้ตั้งแต่คราวแรกว่าเราจะเอาไปทำแบบนี้กันนะแต่ท้ายที่สุดเงินไม่ได้ไปทำตามแบบที่เพื่อนแล้วก็เราได้คุยตกลงกันไว้แล้วพอมันเกิดกระแสเกิดขึ้นเจนนี่บอกว่าเอาจริงอ่านตัวย่ออักษรคำใบ้ต่างๆคิดอยู่ตลอดว่าต้องไม่ใช่เราพยายามไม่เชื่อค่ะพอเช็คเจอความรู้สึกคือทั้งรักทั้งเจ็บสิ่งหนึ่งที่เจนนี่บอกความรู้สึกเอาไว้ก็คือไม่อยากจะฟังอะไรแล้วไม่อยากรับรู้ข่าวอะไรเลยตลอดเวลาที่คุยกันมาเนี่ยเหมือนฟังที่เพื่อนพูดอ่ะมีแต่เรื่องโกหกไอ้ที่เพื่อนพูดมาทั้งหมดมันมีความจริงอยู่บ้างไหมวะตัวเองเหมือนคนกินหญ้ามาเป็นสัปดาห์เธอบอกงี้พร้อมกับทิ้งข้อคิดด้วยว่าเวลาอาจจะไม่ใช่คำตอบในการพิสูจน์รักแท้ของเรื่องนี้แต่ตลอดเวลาที่เธอแชร์ความรู้สึกเนี่ยนะเธอร้องไห้หนักมากคุณผู้ชมเหมือนกับว่าข้างในของเจนนี่เนี่ยมันแตกสลายไปหมดแล้วค่ะ
ค่ะ เนาะมันเกินบรรยายนะคะส่วนเพื่อนสนิทอีกคนละกันนะคะอักษรย่อขอไข่เนาะโอ้นะคะคนนี้ก็ตอนนั้นอักษรย่อเต็มไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่ใช่นะคุณผู้ชมนะ
นะคะ
ก็คุณขอไข่เนี่ยโดนเยอะที่สุดแล้วตอนนี้เฉลยแล้วนะคะว่าขอไข่ก็คือคุณข้าวโพด
อืม โอ้เนี่ยคุณข้าวโพดคนเนี้ย
ยอดเงินที่คุณข้าวโพดสูญไปเนี่ยฟังดีๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ
70 ล้านบาท
โห
โอ้โห
ช็อกเนาะ
แล้วที่ให้ไปนี่นะคะหวังผลกำไรในการลงทุนก็ส่วนหนึ่งค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่คือให้ด้วยความไว้ใจแล้วก็เชื่อใจในความเป็นเพื่อนหวังว่าเพื่อนเนี่ยคงจะไม่มีทางมาทำร้ายตัวเธอเองแต่ความจริงที่รับรู้เธอบอกว่าโอ้โหพูดไม่ออก
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ไม่รู้จะเล่าไม่รู้จะบอกใครยังไง
อืม
กับนานาเองเนี่ยนะเธอบอกเธอให้ใจไปเต็มร้อยจริงๆแล้วเรื่องนี้ก็กระทบไปถึงเงินทุนการศึกษาที่เธอเก็บเอาไว้ให้ลูกด้วยค่ะ
ค่ะ นะคะต้องบอกว่าเราก็พยายามติดต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเจนนี่คุณข้าวโพดเขาตอบเรานะแต่เขาไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะเข้าใจเลยอะความรู้สึกนะคะอีกคนนึงละกันคุณผู้ชมดีเจดาด้าเพื่อนสนิทของนานาคุณผู้ชมคบกันมา30
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปีนี่คือภาพล่าสุดเลยนะคะ 10 โมงเช้าวันนี้แจ๊กกะลีนไปสัมภาษณ์มาเลยคุณผู้ชม
ค่ะ ยังไงพี่ด้าพูดไหม
โหจุก จุกเลยนะคะ
แกร้องยังไหมเนี่ยวันนี้
แกเปิดใจเลยนะคะถึงวันที่เพื่อนตัวเองถูกจับแบบนี้เจ้าตัวบอกว่าคือได้คุยกับนานาคือคุยตอนไหนรู้ไหม
ค่ะ ยังไง
คุยเมื่อคืน
นี่เหมือนแกยังมีรอยน้ำตานะ
คือตาบวมอยู่อะคุยเมื่อคืนแต่ว่าก็ไม่คิดว่าจะโดนจับเลยอะไรเงี้ยค่ะนะคะก็ พี่ด้าเนี่ยบอกว่าเคยคุยเหมือนกันว่าหากเกิดเรื่องทางกฎหมายเนี่ยก็คือทางนานาจะไม่คิดหนีนะเพราะเชื่อว่านี่จะเป็นบทเรียนครั้งใหญ่ในชีวิตของเพื่อนตัวเองค่ะพี่ด้าเนี่ยบอกด้วยนะคะว่าในฐานะเพื่อนเนี่ยไม่โกรธแล้วก็ให้อภัยไม่ได้ตัดออกไปจากชีวิตนะคะแต่ในฐานะเจ้าหนี้ต้องแยกสองฝั่งนะเพื่อนก็ส่วนหนึ่งเจ้าหนี้เนี่ยก็อยากให้เพื่อนเนี่ยได้มีพื้นที่ในการทำมาหากินมาชดใช้ทุกคน
ค่ะ ค่ะ ยังไงแม่ ค่ะ
แต่หากกระบวนการทางกฎหมายจะมีผลอย่างไรเนี่ยเธออยากให้นานาใช้ชีวิตหลังจากนั้นน่ะเพื่อมาหาเงินคืนเพื่อนทุกคนให้ครบตามสัญญาดีกว่าค่ะฟังเสียงพี่ด้าหน่อยค่ะ
ค่ะ
เรื่องของคดีอ่ะสมมติว่าวันหนึ่งอ่ะจะได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวเนี่ยก็ว่ากันไปตามกฎหมายแต่เชื่อว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนที่ยิ่งใหญ่มากๆสำหรับนานาแล้วก็ขอให้แบบจำบทเรียนในครั้งนี้เอาไว้แล้วก็จำไม่กลับไปทำอะไรแบบนี้อีกแล้วก็เดินหน้าถ้าวันหนึ่งอ่ะคือได้ประกันตัวหรือออกมาก็ต้องกลับมาชดใช้หนี้สิ่งที่ให้เพื่อนๆเจ้าหนี้ที่เขาเสียหายเนี่ยก็ต้องมีหนี้ก็ต้องใช้แบบเนี้ยค่ะก็อยากจะให้แบบครั้งนี้เขาล้มแล้วก็สมมติถ้าวันหนึ่งเขามีโอกาสได้ออกมาใช้ชีวิตปกติหรือว่าได้ประกันตัวอะไรแบบนี้ค่ะก็ขอให้เขาตั้งใจชดใช้หนี้ให้กับเจ้าหนี้ด้วย
อืม
และสิ่งที่พี่ดาด้ากังวลมากที่สุดตอนนี้ก็คือเป็นห่วงลูกๆของนานานะคะอย่างน้อยๆเนี่ยพี่ด้าบอกว่าเด็กๆอ่ะเขาเป็นหลานไง
อืม
สนิทกับลูกของเธอด้วยแล้วก็เห็นกันมาตั้งแต่ท้องยันคลอดนะคะห่วงความรู้สึกของเด็กๆมากที่สุดหวังว่าจะมีคนมาดูแลในช่วงเวลาแบบนี้ด้วยนะแล้วก็เห็นว่านานาเองก็บอกเล่ากับทนายส่วนตัวไว้ก่อนจะโดนควบคุมตัวว่ากังวลที่สุดก็คือเรื่องของลูกใช่ไหมพี่แจ๊ค
ใช่ค่ะและอัปเดตล่าสุดคุณผู้ชมอันนี้ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยนะคะดีเจบอย
ค่ะ
คือเราก็พยายามติดต่อใช่ดีเจบอยก่อนหน้านี้แล้วเพิ่งทราบเหมือนกันเขาก็เดินทางมาที่
เพื่อนสนิท นานาเลย
CIB ค่ะเพื่อติดตามข่าวคราวคดีความเนี่ยค่ะแล้วก็ให้กำลังใจนานานะคะส่วนตัวดีเจบอยเนี่ยกังวลว่านานาจะไม่ได้ประกันตัวนะแล้วที่ผ่านมาเนี่ยก็ไม่กล้าถามเพื่อนเหมือนกันนะคะว่าเอาเงินไปทำอะไรบ้างค่ะไปฟังเสียงดีเจบอยพูดล่าสุดสดๆร้อนๆเมื่อสักครู่เลยค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คนอย่างที่บอกว่าวันนี้
ก็แค่แบบเจอกันนางก็โผล่เข้ามากอดว่าขอบคุณมากนะลุงที่มาให้ได้เห็นหน้ากันในวันที่นางก็ตกใจมากเหมือนกัน เป็นสิ่งที่ผมก็กังวลเหมือนกันว่านานาจะได้ประกันตัวหรือเปล่าให้กำลังใจกันมากกว่า เรื่องแบบว่าเออเนาะตอนนี้แบบสภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างขาดเหลืออะไรที่พอจะ support ในเรื่องของจิตใจได้บ้าง แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องอื่นที่นอกเหนือจากนั้นเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องธุรกิจเรื่องคดีอะไรเนี่ยผม ไม่ก้าวล่วง ก็มีถามครับ ก็มีถาม อ่าฮะ เขาบอกว่ายังไงคะ ก็เขาก็เหมือนที่ตอบสื่อฮะเหมือนที่เขาเคยไลฟ์แถลงไปว่ามันแบบมีการแบบเอามาหมุน เอามาไปทำธุรกิจ เอาไปทำโน่นนี่นั่นโน่น
อืม
ซึ่งดีเจบอยก็เป็นห่วงเหมือนที่หลายๆคนเป็นห่วงนะคะคือเรื่องคดีความว่ากันไปแต่ห่วงหลานค่ะนะคะก็ลูกๆของนานาแล้วก็พี่เวนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือส่วนตัวได้คุยกับพี่แอนอลิชานะคะก็ขอสัมภาษณ์นั่นแหละก็ไม่สะดวกแต่ก็พูดเหมือนกันว่าจุกอกและสิ่งหนึ่งที่จุกอกคือเป็นห่วงหลานนะคะ
อา ค่ะ อืม
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเป็นห่วงหลานก็เรื่องคดีความคุณผู้ชมก็ติดตามกันผ่านบันเทิงไทยรัฐไทยรัฐทีวีเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
ส่วนเรื่องของข้อคิดเตือนใจนะคุณผู้ชมแม่แม่พี่ๆการใช้เงินเกินตัวเนี่ยมันท้ายที่สุดแล้วมันก็จะมีจุดที่มันไม่น่าพึงปรารถนาสำหรับใครหลายคนนะคะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นก็ใช้เงินระมัดระวังแล้วก็อย่าไปหยิบยืมใครดีกว่านะคะ
ใช่ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องละกันนะคะนี่ก็ร้อนเหมือนกัน
อืม
เรื่องราวของบอยปกรณ์คุณผู้ชมพระเอกดังทำงานในวงการมา 20-30 ปีล่าสุดเป็นเรื่องเงินเงินทองไปอีกแล้วนะคะ
อืมค่ะ
เมื่อวานเนี่ยค่ะคุณผู้ชมคือตอนกลางคืนเนี่ยโพสต์ภาพนี้นะคะ
พี่บอยโพสต์ทวงหนี้
ใช่คือตั้งแต่รู้จัก
แกบอกไม่อยากจะทวงหนี้ออกสื่อใช่ไหมพี่แจ๊ค
จริงตั้งแต่รู้จักบอยปกรณ์มาไม่เคยทำแบบนี้เลยนะคะโพสต์แบบนี้เลยนะคะบอกว่า
เออๆ ค่ะ
ทวงถี่เลยพี่ครับรบกวนตอบรับหน่อยในแชทไลน์เป็นหลักฐานว่าพี่จะคืนไหมไม่อยากทวงเงินออกสื่อแบบนี้เลยค่ะคือสรุปแล้วนะคะก็คือว่าลูกหนี้ยังไม่คืนเงินเลยคุณผู้ชมแล้วจากที่อ่านโพสต์นะรู้ว่าโอ้โหมันโมโหจริงละค่ะเมื่อวานนี้นะคะก็บอยปกรณ์ปกติอารมณ์ดีนะคะออกงานสีหน้าเคร่งเครียดเลยละค่ะนะคะตอบคำถามนักข่าวแบบโชะเข้าให้เลยค่ะเรื่องราวของพี่บอยเนี่ยนะคะที่เจ้าตัวโดนเนี่ยเจ้าตัวไปร่วมลงทุนกับบุคคลหนึ่งทีนี้พอถึงเวลาปันผลกลับไม่ได้เงินค่ะทั้งต้นทุนแล้วก็กำไรค่ะจนมันเกิดการตามทวงก้อนเงินก้อนนี้แหละซึ่งก็ทวงมาหลายเดือนแล้วนะคะแต่คู่กรณีคนนี้ก็ยังผลัดวันประกันพรุ่งไม่มีไม่หนีไม่จ่ายซะงั้นนะคะแล้วบอกเลยยอดไม่ได้น้อยๆคุณผู้ชม
อืม อืม ค่ะ
13-14 ล้านบาทค่ะหลังจากนี้นะคะก็จะเตรียมมีการเรียกคุยร่วมกับทนายเพื่อเซ็นสัญญาอีกรอบนะคะว่าจะคืนเป็นงวดๆแบบไหนหากเซ็นสัญญาแล้วนะคะไม่ทำตามที่ตกลงไว้นะคะก็หลังจากนี้เอาจริงแน่นอนพึ่งกฎหมายแบบขั้นสูงสุดนะคะแล้วบอกเลยที่ผ่านมาอลุ่มอล่วยมามากพอละต่อจากนี้บอยปกรณ์จะไม่ทน
โอ้โฮ อืม
ถ้าเอาจริงๆแล้วก็คือยอดอ่ะมันอยู่ที่ประมาณนะครับใช้คำว่าประมาณ 13-14 ล้านครับผมไอ้เรื่องความเสี่ยงขาดทุนกำไรไอ้พวกนี้ผมรู้อยู่แล้วแหละการลงทุนก็มีทั้งขาดทุนกำไรแต่ตรงนี้มันไม่ใช่เรื่องขาดทุนกำไร มันเป็นเรื่องที่ว่าเงินที่ผมลงทุนไปแล้วผมต้องได้คืนมา มันไม่ได้คืนพอใช้วิธีทางทนายแล้ว ก็ยังมีการผลัดไปเรื่อยๆอีก ผมก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยผมคงต้อง พึ่งสื่อแล้วมั้งในการต้องออกมาพูดอ่ะเพราะว่า มัน ทุกๆอย่างอะครับผมว่าผมก็อารมณ์อร่วย หยวนๆให้เขาช่วยเหลือเขา แต่ทุกอย่างมันมีขีดจำกัดของมัน
นะคะด้านคนสนิทของบอยปกรณ์นะคะคุณนิวนภัสสรนิวจิ๋วได้ละค่ะทราบเรื่องก็ตกใจเหมือนกันเมื่อวานมีงานเอ้าบอยโดนโกงเหรอเนี่ยคือเขาก็ยืนยันเลยนะคะว่ารู้จักกันมาเนี่ยคือคุณแม่งามทิพย์เนี่ยสมัยยังมีชีวิตอยู่เขาสอนลูกดีเรื่องการใช้เงินเอาพูดง่ายๆนางประหยัดนะคะเชื่อว่าบอยจะผ่านเรื่องนี้ไปได้นะคะพร้อมกับแชร์ทริคเล็กๆในฐานะที่ตัวเองก็ทำธุรกิจเหมือนกันอยากจะบอกทุกคนว่าเรื่องเงินเรื่องทองเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะไม่ว่าจะเป็นคนสนิทหรือไม่สนิทจะทำธุรกิจร่วมกันเนี่ยต้องรีเช็คให้ดีเพราะว่าทุกอย่างมันมีความเสี่ยงค่ะ
ค่ะ
จริงๆนิวว่าบอยเขาเป็นคนเก่งแล้วนะหมายถึงว่าเขารอบคอบมากๆตั้งแต่มีคุณแม่ที่คอยช่วยดูแลอยู่แล้วก็ตอนนี้ไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์ใดๆนะคะนิวว่าบอยจะผ่านพ้นเรื่องนี้ไปได้ทุกธุรกิจมีโอกาสมีความเสี่ยงแต่ว่าความเสี่ยงนั้นน่ะมันเกิดจากความเชื่อใจนะเราเชื่อใจที่เราจะให้ยืมเงินหรือ ลงทุนนะคะ นิวก็ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตนิวจะเป็นยังไงใช่ถ้าสำหรับเรื่องเงิน ใช่ค่ะมันเป็นเรื่องใหญ่ในการผลักดันธุรกิจเนาะแต่ก็ขอให้ทุกอย่างมันลงเอยด้วยดีแล้วกันค่ะ
คุณผู้ชมเรื่องเงินเรื่องทองนี่มันสำคัญจริงเนาะ
ใช่ค่ะอย่างที่พี่แท็กบอกคุณผู้ชมเรื่องเงินเงินทองทองมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆพอบางคนเนี่ยเห็นว่าได้มาเยอะแล้วก็อยากโลภได้มากได้อีกใช่ไหมก็เลยต้องมีการโกงกันไปโกงกันมาไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
ค่ะใช่ อืม
อีกบ้านนึงเนี่ยก็โดนมาเหมือนกันนะขึ้นโรงขึ้นศาลให้เรื่องมันแดงขึ้นมาค่ะครอบครัวพี่แมทธิวไง
อืม
คือก่อนหน้านี้มีข่าวปลดผู้จัดการแบบฟ้าผ่าไปแล้วใช่ไหมแล้วก็เหมือนมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นงานนี้ทนายนิด้าเป็นทนายของบ้านพี่ลีเดียเนี่ยนะโพสต์ข้อความผ่านสื่อไปก่อนวันก่อนนะลักทรัพย์37กรัมทุนทรัพย์18ล้านศาลสั่งประกันตัว 5.6 ล้านเบาๆเบาตัวไหมเธอ
อืม
เนี่ยทนายฝั่งพี่ลีเดียเขาโพสต์แบบนี้ดูจากที่พี่ลีเดียเนี่ยแท็กยาวลวดเลยนะแท็กเพื่อนในวงการคาดว่าน่าจะเป็นความคืบหน้าคดีที่เกี่ยวกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวแหละที่เคยมีเรื่องราวปมโกงเงินค่าตัวเด็กในสังกัด
อืม
เมื่อวานนี้ค่ะเจอพี่แมทธิวถามถึงเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นหน่อยพี่แมทเองแกก็บอกว่าไม่สามารถพูดข้อมูลทั้งหมดไม่ได้หรอกนะเพราะว่าทุกอย่างอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายก่อน ก่อนหน้านี้เห็นว่ามีการเจอคู่กรณีไปแล้วเรียบร้อยแต่ว่าไม่ไกล่เกลี่ยใดๆนะเพราะอะไรยอดเสียหายมันเยอะจริงตามที่ทนายนิด้าโพสต์ไปเลยค่ะส่วนกรณีของผู้เสียหายคนอื่นๆไม่รู้จำนวนที่แน่ชัดว่าโดนไปเท่าไหร่แต่เชื่อเลยว่าแต่ละคนเนี่ยเดินหน้าต่อสู้ทางกฎหมายแน่นอนค่ะ
ตัวเลข ใน คดีนะฮะก็มีตามที่ คุณนิด้าโพสต์ไปฮะแน่นอนครับแน่นอนครับเราก็ ไม่ได้ระบุชื่อหรือว่าอะไรยังไงนะแต่ว่าเราก็แค่ว่ารู้สึกว่ามันก็ ความสนิทสนมความใกล้ชิดมันก็ทำให้คนเรา มองข้ามบางอย่างได้แล้วอาจจะระมัดระวัง น้อยไปหน่อยเพราะฉะนั้นก็เป็นบทเรียนสำหรับเราและทุกคนละครับเรื่องอย่างนี้คดีก็เป็นส่วนของคดีไปอะไรอย่างนี้ฮะเราไม่ได้ต้องการที่จะเล่าอะไรมากมายครับเราให้ทางทนายจัดการทีเดียวง่ายกว่าครับ
นะคะก็ติดตามกับเราได้นะคะบันเทิงไทยรัฐ